เพื่อนรู้ไหมครับว่าถ้าเพื่อนๆจะล้มเหลวหรือไม่ประสบความสำเร็จในอะไรสักอย่างเนี่ย มันมาจากสาเหตุเดียวครับ มีสาเหตุเดียวเลย ซึ่งแน่นอน ไม่ใช่เรื่องของการไม่มีทุน ไม่มีความรู้ไม่มีโอกาส เพราะอะไร ถ้าบอกว่าไม่มีความรู้ ดูเนี่ยเด็กม.ปลาย เห็นปะเด็กม.ปลาย ความรู้น้อยกว่าคนจบปริญญาตรีทำเงินได้เดือนหนึ่ง5-6 แสนเนี่ยดังอยู่ทั่ว TikTok เนี่ยตอนเนี้ย หรือจะบอกว่าไม่มีทุนเหรอ คุณดูเจ้าของกิจการดีเนี่ยใหญ่ๆรวยกันเป็นพันล้าน มาจากจีนเสื่อผืนหมอนใบ ตังก็ไม่มีทุนก็ไม่มี ตอนนี้รวยชิบหาย คือคนอื่นเขาทำกันได้ เนี่ย แล้วทำไมคุณจะทำไม่ได้ จะบอกว่าไม่มีตังค์ไม่ใช่แล้ว แต่ไอ้สิ่งเนี้ย มันจะเป็นเหตุผลเดียวเลย ที่จะทำให้คุณล้มเหลว คุณอ้างได้เต็มปากเลย รู้ไหมครับมันคืออะไร ลองคอมเมนต์กันมาดู และเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาเฉลย แล้วเจอกัน